โอ้ยโอ้ยเอาเต้นไปหันไปดูหมามี หัน ว้า เฮ้ยเฮ้ยหมามีทำอะไร
ไม่มองไม่มอง
เกิน
เขิน bye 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 เอ๊ะ
Morning นะครับทุกคน เรามาสำรวจดูดัชนีเซตกันก่อนนะครับจาก time frame 5 นาทีตรงนี้จะเห็นว่าเป็นลักษณะของการซึมนะครับ ก็คือซึมลงมา จาก 1,600 กว่าๆเนาะร่วงลงมาหลุด 1,600 มีการเด้งขึ้นไปแล้วก็หลุดแล้วก็พยายามที่จะเด้งมาแตะ 1,600 อีกทีหนึ่งนะครับอย่างที่พูดไว้เมื่อวานเนาะแล้วก็ลักษณะทรงแบบนี้นะใน time frame 5 นาทีโอกาสที่จะร่วงต่อเนี่ยมันจะมีสูงมากๆเลยครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะถ้าเกิดใครติดตามมาตลอดนะจะพบว่า เฮ้ยแต่ละตัวมันก็ไม่วิ่งเว้ยตัวที่วิ่งก็วิ่งวิ่งแบบไม่แรงอะ่ะตัวที่มีการกระโดดจริงๆเนี่ยก็เป็นตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ดัชนีแทบจะเรียกว่าวิ่งตามตัวเดลต้าตัวเดียว <laughs> อะไรทำนองเนี้ย นะครับก็ถ้าเกิดยังเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่นะฮะมันก็จะซึมลงซึมลงไปเรื่อยๆนะครับผมก็มองว่า ในช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ย คนก็น่าจะนำเงินออกนะออกจากตลาดไปเที่ยวหรือในต่างประเทศก็อาจจะเอาเงินออกแหละเพราะว่าไทยก็จะหยุดยาวครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มองว่านะครับยังไงก็หลุดแหละ 1,590 ก็คิดว่าหลุดนะครับ จะหลุดไปถึงไหนนะในชุดเนี้ยชุดทำฐานนะฮะฐานมันอยู่ที่ 1518 แต่ไม่คิดว่ามันจะถึงนะ การย่อลงมาในชุดนี้คิดว่าย่ออย่างแย่ๆก็น่าจะอยู่ที่ 1,550 นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเราก็ติดตามสถานการณ์ตรงนี้ต่อไปรายวันอยู่แล้วเนาะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้นะครับคือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันที่ 5 เมษายน ปี 2566 นะครับวันถัดไปวันที่ 6 วันที่ 6 เมษายนนี่คือวันหยุดเนาะเพราะฉะนั้นในวันที่ 6 เมษายนเราจะไม่มีคลิปนะครับแต่จะมีรายการหุ้น 1 นาทีให้ชมเนาะโอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่น่าสนใจของวันนี้กันก่อนนะครับเราเริ่มจากตัวแรกที่มาแรงที่สุดนะครับนั่นก็คือไทยรีไลท์ รู้จักไทยรีไหมรู้จัก บริษัทประกันต่อไหมฮะ <laughs> คือแบบมันเป็นธุรกิจที่รู้จักบริษัทประกันเนาะ บริษัทประกันเนี่ย โดยปกตินะครับประกันที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันจะมี ของ มีกฎที่คุมอยู่นะครับก็คือ ถ้าเกิดมันเกินความสามารถในการรับของเขาเนี่ยเขาก็ต้องทำการกระจายความเสี่ยงโดยส่งไปยังบริษัทประกันภัยต่อนะครับ หรือเราจะเรียกว่าไทยรีนะครับรีนี่คือ reinsurance นะ ในที่นี้มันก็จะมีทั้งไทยรีไลฟ์ก็คือเป็นประกันชีวิตนะครับ แล้วก็ไทยรีปกติก็คือเป็นพวกวินาศภัยต่างๆตัวนี้คือไทยรีไลฟ์นะครับ ล่าสุดนะครับตรงนี้กลับตัวเป็นต้นเทรนแล้ว แต่เนื่องจากไทยรีไลฟ์เนี่ย การพักตัวของเขาจะเป็นลักษณะของ A shape เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าจะอยากได้นะฮะไม่จำเป็นต้องไล่ราคา ให้รอการย่อนะครับ ซึ่งโซนในการย่ออาจจะย่อมาถึง 4.3 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล่นในโซนแบบใกล้ๆ 4.3 ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ถัดมาคือตัว BRR BR จะคล้ายๆกับไทยรีไลท์เลยนะครับ โดยลักษณะทรงกราฟ แต่ว่าตัวไทยรีไลท์จะมีความสวยกว่า เพราะเขาอยู่ในโซนแนวรับนี่นะ ย้อนกลับมานิดหนึ่งนะ ไทยรีไลท์จะอยู่ในโซนแนวรับ แต่ BRR จะหลุดลงมา เพราะฉะนั้นถามถึงโมเมนตัมในชุดนี้ โอกาสที่จะเป็นขาลงอ่ะมันจะมากกว่าที่เป็นขาขึ้นนะ คือมันลงต่อได้ง่ายกว่าพูดง่ายๆนะครับ ชุดนี้มีการกลับตัวอาจจะเป็นการกลับตัวต้นเทรน ตัว BRR เป็นการพักตัวแบบ A shape แต่มันไม่ได้รุนแรงมากนะเพราะฉะนั้นแนวรับก็จะอยู่ที่ประมาณ 6.5 นะครับ ถัดมาคือ CI CI ไม่ใช่ขาลงนะครับ CI เป็นหุ้น ขาขึ้นในกรอบ sideway คือยังไงนะครับ กรอบ sideway คือกรอบนี้ ชุดนี้เป็นขาขึ้น แล้วก็ตรงนี้ถือว่าเบรกต้านได้ด้วย ค่อนข้างสวยมากๆนะครับ CI เป็นอีกตัวหนึ่งที่พักแบบ A shape ไม่เป็นต้องไล่ราคาก็ได้นะครับ รอที่ประมาณแถวๆ 5.3 นะครับ ถัดมาคือหุ้น Ready นะครับ ตัว Ready เนี่ย มันเพิ่งเข้าตลาด การดูใน Time Frame Day อาจจะไม่เหมาะมากนัก ต้องย่อย Time Frame นะครับ มาดูใน Time Frame 5 ที สิ่งที่เห็นใน Time Frame 5 ทีนะครับ ก็คือการขึ้นมานะครับ ชน high ชุดนี้นะครับ มีการย่อลงไป เด้งขึ้นมาชนอีกก็ย่อลงไป สุดท้ายเล่นเกมบนนะฮะ ตอนนี้คือเล่นเหนือโซนแนวต้านอันเดิมแล้วนะครับ ทีนี้ในชุดนี้ก็เกิดการพักตัวนะครับ โซนสะสมจะอยู่ตั้งแต่ 14 จนถึง 14.7 นะครับ แนวต้านจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ 15.50 นะ ถัดมาคือ IIG นะครับ IIG เนี่ยถ้าเทียบกับ r e d เมื่อกี้นะครับ ตัว IIG มีความสวยกว่า เพราะว่าลักษณะการพักตัวเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ volume แบบ ค่อนข้างหนาแน่นกันเลยนะครับ ตรงนี้คือ time frame 5 ทีนะ ถ้าเกิดเราไปดูใน time frame day ก็ยิ่งจะเห็นว่ามันชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็ break high เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีแรงขายมาบ้างนะครับ จะเห็นจากไส้ที่มันแทงขึ้นไปเห็นไหมเพราะฉะนั้นโซนแนวรับนะครับจะอยู่ประมาณ 35.8 ตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ต่อด้วยตัว A5 นะครับ มาฝั่งของพัฒนาอสังหาริมทรัพย์กันบ้างนะครับ A5 เนี่ยรอบนี้มาดี รอบที่แล้วยืนไม่ได้ นะครับ ตรงนี้คือแนวต้านเนาะ รอบที่แล้วทะลุแนวต้านแล้วยืนไม่ได้ แต่รอบนี้ยืนได้แล้วก็มาพร้อม volume ใน time frame day อาจจะไม่ชัด เพราะว่าเขาเพิ่งมาใหม่นะครับ ถ้าเกิดเราดูใน time frame 5 ที เราจะเห็น volume ชัดมากนะฮะ เห็นไหม เห็นชัดตั้งแต่ชุดที่แล้วแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดยังพักอยู่ในโซนนี้นะครับไม่ได้ต่ำกว่า 4.1 ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ คือเล่นยังไงก็ได้ครับ ต้องเล่นเหนือ gap นะ แล้วก็ไม่ควรที่จะหลุด low ก่อนหน้า เพราะฉะนั้นในชุดนี้นะครับโซนสะสมผมให้ตั้งแต่ 4.1 ขึ้นไปนะครับ 4.1 จนถึง 4.2 แล้วก็ลุ้นการเบรกนะครับทีนี้การเบรกชุดนี้เนี่ยก็แนวต้านอยู่ที่ 4.35 นะครับ ไปจนถึง 4.50 ต่อด้วยตัว AS นะฮะ AS เนี่ยถ้าเกิดดูใน Time Frame Day เอาจริงดูไม่รู้เรื่อง เพราะว่ากราฟมันค่อนข้างแบบมีความ แปลกแยกมากนะครับ หลังจากที่มีข่าวเนี่ยนะทีนี้เราไปดูใน Time Frame 5 นาที สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตรงนี้ถือว่ายืนได้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ high เดิมของเขาคือ 14.7 ตอนนี้มายืนที่ 14.8 ใน Time Frame 5 นาทีนะครับ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 15.50 แล้วก็ 16.50 ตามลำดับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะ อยากให้ไปติดตามตัว Tender Offer นะครับ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด Tender Offer จะสิ้นสุดเดือนมิถุนาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับ ราคาจะมีการขยับขึ้นเรื่อยๆ จนไปใกล้ราคา Tender Offer นะครับ ก็คือ 18.50 ต่อด้วยตัว Aura ทองก็ต้องมาแล้วล่ะนาทีนี้นะฮะ Aura ถือว่ายืนได้ใน Time Frame 5 ทีนะครับ ถ้าดูใน Time Frame Day ก็สวยนะ ในชุดพักตัวเนี่ย แท่งเนี้ยถือว่ามาแล้วนะครับ แนวต้านจะอยู่ที่ 18.9 เลย ถ้าเล่นสั้นๆ วางแผนเทรดใน 5 วันก็คิดว่าน่าจะถึงนะครับ ต่อด้วยตัว PRM ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยมากๆนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่แบบอึมครึมมันนึกออกไหมการที่จะเห็นตัวที่แบบอยู่ในโซนสะสมและมีการเบรกคืนขึ้นมาได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ถ้าโชคดีนะตัวนี้อาจจะลงมาให้รับอยู่ในโซน 7.4 นี่คือแนวรับนะฮะโซนสะสมอยู่ที่ 7.5 ถึง 7.6 นะครับแนวต้านของเขานะแนวต้านแรกจะอยู่ที่ 7.8 นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไปเล่นกันจนถึง 8 บาทเลยนะฮะ ต่อด้วยตัว KCC นะครับ KCC ถ้าเกิดดูใน Time Frame Day นะก็จะเห็นว่าเขาเปลี่ยนกรอบสะสมเรียบร้อยนะครับ จากโซนด้านล่างใช่ไหมแต่ตรงนี้ก็โอเคอยู่นะ มาเก็บสะสมโซนด้านบนก็ถือว่ายิ่งดีขึ้นไปใหญ่นะครับ แนวต้านตรงนี้จะอยู่ที่ 6.7 จนถึง 6.8 นะวางแผนเทรดในระยะ ผมคิดว่าน่าจะเกิน 2 สัปดาห์นะ เพราะว่าชุดในการสะสมเขาเนี่ยค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งขวัญใจมหาชนเลยนะ PJW นะทำพลาสติกนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าโอ้โห มาได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากครับ กลับมายืน 4.5 อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มาพร้อมกับ volume ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในชุดนี้ผมคิดว่าน่าจะเบรกได้ เบรก 4.5 สบายๆครับ แนวต้านถัดไปให้มองที่ 4.66 เอาไว้เลยครับ ถัดด้วยตัว Mac อันนี้ก็เบรกอ่อนๆนะ มาเรื่อยๆถามว่ากลับตัวหรือยังก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ว่าจะกลับตัวนะครับ อย่างไรก็ตาม stop loss อยู่ที่ 10.2 เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ แนวต้านก็ไม่เกิน 11.7 นะครับ ตัวสุดท้ายไฮไลท์ของเรานะครับ เป็นหุ้นขาลงนั่นคือ Netbay แต่ว่าหุ้นขาลงในตัวนี้เราไม่ได้แบบสุ่ม4สุ่ม5นะ คือหุ้นขาลงในกรอบนะครับ ในกรอบตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นแนวรับก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ 23 23.1 23.2 แถวๆนี้นะครับ แนวต้าน ก็จะมีตั้งแต่ 26 นะครับ 28 จนถึง 30 บาท อยู่ที่ว่าอดใจไว้ได้แค่ไหนนะครับเน็ตเบย์ไม่ใช่หุ้นที่วิ่งไว เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่จบในวันนะครับ อาจจะกินระยะเวลานานหลายเดือน นะแต่อย่างไรก็ตามครับ stop loss ก็ จริงๆ stop loss ใช้เป็น 23 เลยก็ได้นะครับ หรือจะใช้ที่ 22 บาทก็ได้ จบลงไปแล้วนะครับ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะ แล้วก็ใครที่ สนใจในเรื่องของการอ่านกราฟเทคนิคนะครับเนี่ยมีวันหยุดเยอะๆนะเรามีเวลาในการศึกษานะครับ ผมได้เขียนอีบุ๊กนะครับ สอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่ ใครที่เป็นมือใหม่หรือแบบเป็นมือเก่าอยู่แล้วอ่ะแต่แบบอยากจะฝึกอ่านกราฟอ่ะก็สามารถที่จะเริ่มต้นจากเล่มนี้ได้เลยนะครับ เล่มนี้ก็จะเขียนไว้ค่อนข้างครบถ้วนนะจุดกลับตัวต้นเทรนเป็นยังไงเพื่อนๆสามารถที่จะฝึกตรงนั้นได้และที่สำคัญเลยพิเศษสุดๆเลย ใครที่ซื้ออีบุ๊กจากเราไปนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการปรึกษาถามคำถามกับเราได้ตลอดนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @MoneyHero ตรงนี้ได้เลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูคำถามในช่วงท้ายรายการกันบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ global คลื่นชุดนี้นะ ตั้งแต่อะไรเนี่ย ตั้งแต่เดือน 2 ถือว่าเป็นหัวอะไรไหล่หัวไหล่ได้ไหมครับ Head and Shoulder นะฮะ ผมจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร อ๋อครับ กับ AIT โอเค เดี๋ยวเราดูที่ตัว global ก่อนนะครับ ว่าเป็น Head and Shoulder หรือเปล่า มองได้นะครับนะมองว่าเป็น Head and Shoulder ได้นะครับ ชุดนี้เนาะจริงๆ ตำแหน่งมันไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ แต่ก็ใช้ได้ครับ เพราะฉะนั้นห้ามหลุดเนาะ neckline ก็คือ 17.9 ถ้าหลุดก็สยองเลยทีนี้ก็จะร่วงลงไปก็แนวรับถัดไปก็ 17 บาทนะครับ AIT เสียทรงหรือยังครับ เข้าไว้ตอนเบรกทุน 5.95 เมื่อวานไม่ได้ดูนะครับ มาเปิดอีกทีก็เป็นแท่งแดงเสียแล้วอ่ะ มาดูฮะ ตัว AIT เขาซื้อไว้ที่เท่าไหร่ 5.95 ก็คือราคานี้เลยนะ อ่ะที่คำถามว่าเสียทรงหรือยังคำตอบก็คือยังไม่เสียนะครับ มันเป็นลักษณะของการ ทิ้งตัวลงเฉยๆ ทั้งชุดนี้ยังคงอยู่ในคลื่นชุดเดียวกันนะครับ stop loss จะอยู่ที่ 5.6 ครับ การซื้อในตำแหน่ง 5.95 ขอชมนะครับว่าเป็นการซื้อได้ค่อนข้างเฉียบนะครับ ก็คือเกิดขึ้นพักทะลุแล้วตำแหน่งในการซื้อเนี่ยถือว่ามีวินัยมากๆนะครับ และหุ้นในลักษณะนี้ไม่จำเป็นที่ต้องเฝ้าทุกวันก็ได้นะครับ มันเคลื่อนตัวค่อนข้างช้านะฮะ ขอแนวโน้ม BRR อันนี้ก็พูดไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ สวัสดีครับอจพ พอดีถือหุ้น อะมานะนะครับในช่วง XD ที่ผ่านมาก็คือวันที่ 7 เดือน 3 แล้วลอง search ดูในเว็บไซต์เซตในช่องสิทธิประโยชน์นะครับหุ้นตัวนี้พบว่าหลายๆ ครั้งที่ XD ไม่มีการบอกวันจ่ายปันผลเลยครับ แบบนี้จะรู้ได้อย่างไรว่าเงินเข้าบัญชีเราเมื่อไหร่ อ๋อ มีไม่บอกเลยเหรอ <laughs> โอเค จริงๆ ถ้าเขาไม่บอกก็ไม่รู้นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาจะมีอีใบเล็กๆที่ส่งมาถึงบ้านเราอ่ะ ใบหักภาษีนะที่จ่ายอันนั้นนะเราก็จะทราบเองนะครับ ลองไปดูตัวอื่นอย่างเช่น AS บอกว่าจ่ายปันผลก็ปกตินะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นก็รอดูใบตอบรับแล้วกันนะครับใบหักภาษีหน้าที่จ่าย ได้ปันผลมาก็โดนภาษีนะครับ <laughs> BBL แนวรับอะไรเนี่ยแนวรับถือยาวแถวไหนดีคะ ถือยาวจริงๆไม่จำเป็นต้องมีแนวรับเดียวนะครับแต่นี้มาดู BBL เนี่ย มันน่าหรือยังใช่ไหมมันน่าหรือยังคุณจะถือยาวเนี่ยคุณคงไม่มาเล่นโซนบน นะอันดับแรกนะ คุณควรที่จะได้รับในโซนลึกๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารอได้ก็รอดีกว่าครับแนวรับอาจจะอยู่แบบ100 บาทอะไรอย่างเงี้ย หุ้นเนี่ยเวลาที่เราอยากจะถือยาวยาวสัก2 ปีได้กันเนาะ ถ้าแบบตีเป็นตัวเลขง่ายๆนะครับ สิ่งหนึ่งนะก็คือหุ้นต้องดี สิ่งที่2คือ margin of safety ต้องได้ ตรงเนี้ยไม่มี margin of safety นะครับ ต่อให้ร่วงมาก็ยังไม่มี margin of safety อยู่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดมาแบบ125หรือไม่ก็115อะไรเงี้ยมันยังพอแบบถูไถได้นะฮะโหคุณตั้มนะครับ support มา349 บาทโหขอบคุณมากๆเลยนะครับผมใครที่อยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีแบบคุณตั้มนะครับก็สามารถที่จะกดเนี่ยปุ่มนี้ได้นะครับปุ่มขอบคุณนะฮะหรือ support มาได้ที่นะช่องทางนี้ได้เลยนะครับรายได้ทั้งหมดก็เอามาพัฒนาช่องต่อไปนั่นแหละ HHR เข้าซื้อราคาไหนได้บ้างครับโอ้โหแบบไม่มีแผนเลยนะอันนี้แบบ เตือนไว้ก่อนนะครับว่าค่อนข้างอันตรายมากๆเลยคำถามในลักษณะอย่างนี้นะ ไม่ได้อันตรายต่อผมนะอันตรายต่อคุณเองเนี่ยคุณเดย์ไลท์เนี่ยนะก็มาดูนะครับ HHR โอ้เป็นหุ้นขาลงด้วยนะฮะมีโอกาสหลุดแนวรับได้ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นไปรอกองกันข้างล่างแล้วกันนะครับตรงนี้อาจจะมีเด้งได้ แต่ก็มองว่าเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ ซินเน็กนะครับติดดอย17 บาทแนวโน้มจะขึ้นต่อไหมเฮ้ยแนวโน้มซินเน็กเป็นขาลงนะครับ นี่แนวโน้มเป็นขาลง ติดที่ 17 บาท ตรงนี้คือจุด stop loss นะครับ ตรงนี้เลยครับ 14.5 เป็นจุด stop loss ถ้าไม่ stop ต้องไปรอดูว่าเขาจะสร้างฐานกันตรงไหน ซึ่งมีโอกาสสูงมากครับ ที่จะไปสร้างต่ำเช่น 12.5 นะฮะ นี่มีเขาแนะนำมานะครับว่า ยาทากันยุงบัวหิมะ ยี่ห้อไออุ่น ของเด็กค่ะแมลงสัตว์กัดต่อยโอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวลองไปหาซื้อดูนะครับ เราไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะ <laughs> เราอ่านคอมเมนต์เฉยๆอาจารย์บึ้ครับชาโยทุน 8.25 ไหลลงทุกวัน เป็นขาลงไหมครับ ชาโยเป็นขาลงอยู่แล้ว ฟังดีนะมันเขาเป็นขาลงอยู่แล้ว แต่ว่าเขามีการดีดขึ้นมา นี่ดีดขึ้นมาในชุดนี้นะครับ ทุนของเราอยู่ที่ 8.25 ไม่รู้ว่าไปได้ขาไหนนะ ไปได้ถ้าได้ขาเนี้ยจะดีมากนะครับ แต่ถ้ามาซื้อขาลงเนี่ย อาจจะต้อง stop loss ไปแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะซื้อแถวนี้นะเพราะ 8.25 มันเป็นโซนทำฐานได้อยู่นะครับ แต่มันหลุดลงมาแล้วเนี่ยอาจจะต้อง stop ไปก่อน แล้วก็ ไม่ต้องแล้วก็ยังไงก็ต้อง stop นะครับ แนวรับเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไปทำฐานกัน 7 บาทต้นๆนะฮะ ขอสอบถามครับ ธุรกิจบริหารหนี้เสีย ที่ซื้อหนี้เสีย จุดกำไรคือ อะไรนี่ ซื้อหนี้ให้ได้มากและเก็บหนี้ให้ได้มากด้วย แต่อยากสอบถามว่ามีจุดบอดอย่างอื่นของธุรกิจอีกหรือเปล่าครับ และขอถามต่อว่าแนวโน้มธุรกิจกลุ่มนี้ยังสามารถเติบโตได้อีกหรือเปล่า ผมขอพูดอย่างนี้นะครับ สมัยก่อนน่ะ เขาเรียกว่าธุรกิจ AMC ไม่ต้องสมัยก่อน สมัยนี้เขาก็เรียก AMC นะครับ ก็คือเป็นธุรกิจเก็บหนี้แหละตามทวงหนี้อ่ะ กลุ่มนี้ เจ้าตลาดเลยอ่ะคือแบม แล้วก็รองมาก็คือ JMT นะครับหลักๆก็จะมีกันอยู่แค่นี้นะครับ ที่โดดเด่นมากๆก็จะเป็น JMT ทีนี้ หน้าที่เขาก็คือไปประมูลหนี้มา ซึ่งสมัยก่อนอ่ะมันไม่มีคู่แข่ง นึกออกไหมคือคู่แข่งมันน้อยมากอ่ะในตลาดก็มีไม่กี่เจ้า ไม่น่าจะเกิน 4-5 เจ้าแถวๆนี้นะครับ ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยโห ใครๆก็เป็น AMC อ่ะใครๆก็ทวงหนี้อ่ะคนที่ไม่เคยทวงหนี้ก็ยังมาทวงหนี้เลยอ่ะคนที่เคยทำธุรกิจอื่นก็ เปลี่ยนธุรกิจก็มาทวงหนี้อ่ะนึกออกไหมเพราะว่าอะไรเพราะมาที่มันสูงมาก คือซื้อมา5บาทเอ้ยโทษหนี้100อ่ะหนี้100 บาทอ่ะซื้อมาแค่5บาท10บาท แล้วพอทวงได้5บาท10บาทมันก็ได้ทุนคืนแล้วไง เพราะฉะนั้นชิ้นเนื้อก้อนนี้มันเลยเป็นที่น่าสนใจ พอคนมาสนใจมากๆมันทำให้เกิดการประมูลแข่งกันนะครับ JMT เคยได้แบบประมูลแบบถูกๆ ปัจจุบันก็ไม่ได้แล้วเราจะสังเกตได้เลยว่าเฮ้ย JMT เฮ้ยทำไมคุณซื้อนี่มาน้อยจังเลย เดี๋ยวก็อะไรชาโยบริษัทอื่นๆ ก็ต้องมาแข่งประมูลแข่งกันมันทำให้ โอ้โหบางทีมันก็ไม่เหมาะสมไม่สมควรที่จะเอาอ่ะเพราะว่า จากต้นทุน5บาทอาจจะกลายเป็น25ทีนี้ความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นแล้วนะครับเราจะสังเกตได้เลยว่าหลายๆเจ้าเนี่ย ซื้อหนี้ไม่ได้ตามเป้า ดูนะดูจากงบดูจากออปเดย์อะไรก็ได้นะครับแต่ทุกเจ้าก็จะบอกว่าเรา รอหนี้คุณภาพดีฮะจริงๆไม่ใช่หรอกเขาก็พูดไปงั้นแหละเขาไม่สามารถที่จะซื้อได้เพราะว่าราคามันเริ่มแพงเนี่ยคือจุดบอด นะครับเพราะคู่แข่งมันเยอะขึ้นทีนี้แนวโน้มของธุรกิจกลุ่มนี้ยังดีอยู่แต่ <laughs> ยังดีอยู่ แต่อย่างว่าคือการแข่งขันมันสูงขึ้นทำให้มาร์จิ้นมันลดลงก็เท่านั้นนะครับ นี่ที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ยเผลอๆนะแบงก์อ่ะมาจะตั้งบริษัทลูกแล้วก็ทวงเองนะฮะ เพราะว่าแต่ก่อนนะเขามองไม่เห็นปัจจุบันเขาเริ่มมองเห็นแล้วเพราะว่าปัจจุบัน แบงก์เนี่ยทำอะไรก็โดนด่า เก็บค่าธรรมเนียมก็โดนด่าถูกไหมจนต้องมาคืนค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ยเขาก็ต้องหาช่องที่เขาจะต้องโตต่อไปนะครับ ตื่นไม่ทันอาจารย์ทุกทีนะฮะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> คือสามารถดูได้ตลอดนะไม่จำเป็นต้องตื่นทันตื่นไม่ทันนะวารันไปได้อีกนานไหมครับ ตรงนี้ก็เสียวๆแล้วนะอาจจะต้องแบบแบ่ง take profit ไปเรื่อยๆนะครับแนวโน้ม NER แล้วก็ HBR สามารถรับได้หรือยังโอเคมาดูนะฮะ NER ผมไม่ได้ดูมาสักพักหนึ่งแล้ว NER แนะนำว่ารอ dip ดีกว่านะครับโซนแถวๆ 5.7 ส่วน HVR เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะโซนแนวรับน่าจะอยู่แถวนี้เลยครับสะสมก็ตั้งแต่1.84 นะครับจนถึง2บาท มุมมองซิก้าเหรอครับได้ครับซิก้ากับ XPG น่าจะทรงเดียวกันนะ อ่ะ ก็คือยึกยักยึกยักเนี่ยโซนเนี้ยถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจนะเราสามารถวาง stop loss แบบนี้ได้เลยครับ เนี่ยเอา stop loss มาวาง 3.2 ก็ได้นะครับถือว่า ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับแนวต้านถ้าไม่คิดไกลก็ 3.5 ก็พอครับ โอเคจบลงไปแล้วนะครับเอาจริงนะรายการผมเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งมากกว่าครึ่งอีกนะประมาณ 70% เข้ามาดูน้องเวลาแล้วก็ออกไป <laughs> แล้วจะสังเกตได้เลยจากคอมเมนต์นะครับก็เกินครึ่งนะครับเป็นของน้องเวลาทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะโดนกินพื้นที่ไปเรื่อยๆนะใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปถ้าน้องเริ่มพูดได้เนี่ยผมจะเอามา ทำรายการ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนที่เจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย